คุณผู้ชมครับจากโครงการสกลนครโมเดลนะครับสู่โมเดลนวัตกรรมเพื่อเศรษฐกิจฐานรากนะครับโดยความร่วมไม้ร่วมมือนะฮะทั้ง 3 สถาบันการศึกษาเขามามีบทบาทนำนวัตกรรมนะครับเข้าไปส่งเสริมพัฒนาด้านการเกษตรให้แก่เกษตรกรจนนำไปสู่การสร้างมูลค่าสินค้าใหม่และกระจายรายได้สู่ชุมชนให้มากยิ่งขึ้นครับรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษฮะ
อ่างเก็บน้ำห้วยโทงเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำตั้งอยู่ที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครมีความจุกักเก็บ 7,600,000 ลูกบาศก์เมตรเป็นแหล่งน้ำสำคัญของเกษตรกรในพื้นที่ที่ใช้เพาะปลูกและทำการเกษตรแต่ก็ยังประสบปัญหาผลผลิตต่ำส่งผลให้นักวิจัยจาก 3 สถาบันการศึกษาเดินหน้าขับเคลื่อนส่งเสริมเพิ่มศักยภาพการผลิต ศูนย์นวัตกรรมเพื่อเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดสกลนครได้เข้ามาส่งเสริมด้านต้นทุนการผลิตเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืชและสัตว์ที่มีศักยภาพสูงให้สอดคล้องกับพื้นที่เริ่มจากการสำรวจแหล่งน้ำต้นทุนปรับปรุงคุณภาพดินโดยใช้อินทรีย์วัตถุและเพิ่มประสิทธิภาพน้ำโดยนำนวัตกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่สามารถลดต้นทุนให้กับเกษตรกร
ปัจจุบันเราก็เข้ามาลงในพื้นที่เข้ามาดูศักยภาพน้ำในพื้นที่เพื่อจะดำเนินการว่า ในพื้นที่เนี่ยเกษตรกรสามารถนำน้ำไปใช้ได้มี ขนาดเท่าไหร่โดยอ้างอิงจากส่วนราชการด้วยนะครับอาจจะเป็นน้ำแหล่งน้ำต้นทุนนะเรียกว่าแหล่งน้ำต้นทุนเป็นน้ำผิวดินน้ำใต้ดินหรือน้ำเขตชลประทานในเขตหรือนอกเขตเราก็จะหาแหล่งน้ำต้นทุน แล้วก็ นำนวัตกรรมที่สามารถลดต้นทุนให้กับเกษตรกรเอามาใช้ปรับใช้ได้ในแปลงเกษตรของแต่ละกลุ่มครับ
นายธนวัฒน์รัตนะเจ้าของร้านสิบครามอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร เป็นเกษตรกรที่ผลิตครามย้อมผ้าบอกว่าก่อนหน้านี้ทำตามบรรพบุรุษทำให้ได้ผลผลิตไม่ได้เยอะเท่าที่ควรจนกระทั่งมีนักวิจัยได้เข้ามาส่งเสริมโครงการศูนย์นวัตกรรมเพื่อเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดสกลนครเพื่อพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ให้ได้คุณภาพ
แตกต่างนะครับเพราะแต่ก่อนทำตามปู่ย่าตายายคุณยายที่เขาพาไปเกี่ยวไปเก็บตามท้องไร่ท้องนาคามเกิดตามธรรมชาติไม่มีการปลูก เราก็ได้ตามปริมาณที่เราแบบเดาเอาวันนี้ฮะการแช่การ หมักเราก็จะไม่มีการตวงกัน เรียกอะไรแบบ ให้มันมีสัดส่วนของมันนะฮะเราก็ได้ตามที่สีก็เพี้ยนบ้างเสียบ้างอะไรเงี้ยครับ พออาจารย์มาให้ความการอบรมที่นี่ เราก็มีการปลูกนอกฤดูกาลการดูแล ระยะการเก็บเกี่ยว นะฮะก็จะมีชัดเจนมากขึ้นจากอาจารย์นะครับ แล้วก็การแช่คามการทำเนื้อคาม อาจารย์ทาง มหาวิทยาลัยฮะเขาก็ ไปศึกษาไปวิจัย ทดลอง ทุกอย่าง แล้วก็มาเผยแพร่ให้ชุมชนครับผมให้เกษตรกรพวกเราทำ ก็จะได้ผลผลิตเยอะขึ้น
จากการดำเนินโครงการศูนย์นวัตกรรมเพื่อเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดสกลนครมากว่า 4 ปี ประกอบด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืชสัตว์ที่มีศักยภาพสูงให้สอดคล้องกับบริบทพื้นที่และมีศักยภาพทางการตลาดการพัฒนาและยกระดับการแปรรูปผลิตภัณฑ์โดยใช้นวัตกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีปัจจุบันอยู่ในระหว่างดำเนินการของงบประมาณในการจัดตั้งโรงงานแปรรูปและสารสกัดมุ่งเน้นแปรรูปสินค้าการเกษตรและสกัดกลิ่นจากป่าและแมลงเพื่อเพิ่มฐานการผลิตแบบครบวงจรรวมถึงความสะดวกด้านขนส่งโลจิสติกส์
แล้วเราต้องการที่จะไปที่พื้นที่ผลิตของเราโดยที่มีโรงงานการสกัด เพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อที่จะได้ลดต้นทุนการขนส่ง ความสะดวกการเข้าถึงการบริหารจัดการต่างๆนะครับนอกจากนี้เราต้องการยกระดับขึ้นมาไม่เพียงแค่การทำแค่แคปซูลธรรมดาแต่เราต้องการเอาสารสกัดของพืชสมุนไพรหรือพืชที่มีความหลากหลายทางชีวภาพของที่พื้นที่ของพวกเราที่เราพัฒนาพร้อมไว้แล้วที่อำเภอวานรนิวาสเจริญศิลป์บ้านม่วงฝั่งโซนด้านนู้นนะครับเราต้องการโรงงานสารสกัดเพื่อที่จะให้เพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบของเราเพิ่มขึ้นมา
จากการดำเนินงานขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนคร และมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครที่ร่วมกันเดินหน้าส่งเสริมเพื่อสร้างมูลค่าสินค้าใหม่ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ชนบทให้มีศักยภาพสูงและได้คุณภาพ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีโรงงานสำหรับในการสกัดสารสำคัญนะครับ ก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีศักยภาพในการผลิต แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร และที่สำคัญก็คือนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่อยอดได้เลย ซึ่งวันนี้นี่โรงงานภาคอุตสาหกรรม ก็ภาคผู้ผลิตแปรรูปผลิตภัณฑ์สมุนไพรและอาหาร มีความพร้อมในเรื่องของการแปรรูปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการขายนำร่องในการขายเป็นในตลาดเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเนี่ย โรงงานสารสกัดเนี่ยมีความจำเป็นมากสำหรับในการนำวัตถุดิบนะครับมาสกัดเป็นสารสำคัญ และใช้ในอุตสาหกรรมต่อยอดได้ยิ่งขึ้นครับ
ซึ่งปัจจุบันมีความก้าวหน้าไปมากแล้วทำให้เตรียมขยายพื้นที่จัดตั้งโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างรายได้ในพื้นที่ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของประเทศตามนโยบายของรัฐบาลทีมข่าว NBT 11 ทีวีอีสานรายงานจากจังหวัดสกลนคร